คืออันนี้เหมือนในหนังเลย เหมือนในหนัง กลุ่มนักโจรกรรมสามารถขโมยเงินสด สามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐเอา สามสิบหก คูณเข้าไป
อืม
มากกว่า หนึ่งพัน ล้าน ออกจากศูนย์ให้บริการเก็บเงินในลอสแอนเจลิสด้วยการทลายด่านต่างๆ
ทั้งระบบรักษาความปลอดภัยแล้วก็เข้าไปในอาคารนะคะ ไปสะเดาะรหัสตู้เซฟค่ะ เมื่อวันอาทิตย์สัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งจะตรงกับวันอีสเตอร์
ซึ่งก็ปรากฏว่าตำรวจ แอล เอ กับหน่วยงานสอบสวนกลางสหรัฐนะ
ร่วมมือกันทำงานค่ะเอฟบีไอ
เอฟบีไอด้วย
หาตัวผู้กระทำความผิด โฆษกของกรมตำรวจลอสแอนเจลิสเนี่ยบอกว่าการขโมยเงินสดครั้งนี้เกิดขึ้นตอนรุ่งสางของวันอาทิตย์ก็คือตีสี่ครึ่ง
อืม อืม
สถานที่เกิดเหตุอยู่ห่างจากตัวเมือง แอล เอ ไปทางเหนือประมาณสัก สามสิบ กิโลเมตรค่ะ
อืม
ในย่านที่เขาเรียกกันว่า ซานเฟอร์นันโดวัลเล่
อืม
ซานเฟอร์นันโดวัลเล่
อืม
การโจรกรรมครั้งนี้เรียกว่าใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของ แอล เอ เลยนะคะ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องรถหุ้มเกราะและการรักษาความปลอดภัยท่านหนึ่งบอกนี่มันถือว่าเป็นเรื่องช็อกอย่างยิ่ง สถานที่เก็บเงินสดแบบนี้ควรจะต้องมีระบบเตือนภัยสองชั้น แล้วก็ต้องมีเครื่องดักจับแรงสั่นสะเทือนและการเคลื่อนไหว
สถานที่เก็บเงินบริษัทแห่งนี้รู้จักกันในวงการรักษาความปลอดภัย สำนักงานใหญ่อยู่แคนาดา และยังมีกิจการรถหุ้มเกราะ
ค่ะ ตอนนี้บริษัทยังไม่ได้ตอบ
โอ้ว่า
คำถามสำนักข่าวใดๆที่พยายามจะถามเข้าไปเพื่อถามถึงสาเหตุและเหตุผลต่างๆเนี่ยค่ะว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นได้
มันเกิดขึ้นได้ยังไงใช่ไหม
พันล้านนะคะโดนขโมยไปอ่ะ
โอ้โห มันทลายด่านเข้าไปได้ยังไงเนี่ย
อืม
ท่านผู้ชม และทลายเข้าไปได้เอาออกมายังไง
ค่ะ
คือท่านผู้ชมต้องนึกดูปริมาณมันนะ
อืม
ปริมาณเนี่ย
จำนวนเงินมันมันเยอะ
เออ
อุ้ยเหมือนในหนังเลยค่ะ
เหมือนในหนังไหม
เหมือนค่ะ
เออ